วันนี้วันเดียวนะผมก็ได้ทำการถอนเงินไปนะ150 ดอลลาร์นะครับหรือประมาณ 5,200 บาทนะจากแอปพลิเคชันแจกเงินฟรีนะแค่เราเปิดทิ้งไว้ แล้วก็มันก็จะสร้างรายได้ให้กับเรานั่นเองนะครับ เป็นแอปอะไรเดี๋ยวเราไปรับชมวิธีการหาเงินจากแอปนี้กันเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนเลยยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับ ในวันนี้นะครับผมนะเราจะพาทุกคนนะมาอัปเดตเกี่ยวกับนะครับแอปพลิเคชันหนึ่งนะที่ผมเล่นนานมากและยอดนี้ผมก็สะสมมานานมากเลยนะครับผมนะซึ่งยอดนี้นะครับยอดเงินนี้นะผมก็ได้ทำการสะสมนะตั้งแต่ปีที่แล้วนี่ทุกคนนะ APR Apple นะ22นะก็ประมาณ 1 ปีกว่านะ1ปี 4 เดือนได้เปล่าตรงนี้นะครับผมนะก็มานั่นแหละ 1 ปี 4 เดือนแหละคิดไว้เนาะก็ได้ประมาณ 150 ดอลลาร์ แต่ครั้งนี้นะไม่มี paypal ไม่มี Bitcoin แต่เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะที่เราสามารถถอนได้นะครับมันก็ยุ่งยากเหมือนกันนะสำหรับมือใหม่ของผม ก็คือมาจากแอปพลิเคชัน honeygain เนาะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะไปดูนะว่าผมนั้นได้ทำการถอนกันยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปนี้กันเลยนะครับ แล้วก็นะครับพระเอกของเรานี่เลยทุกคนนะ honeygain นะครับ ก็ตอนแรกนะผมใช้ในส่วนของ honeygain Wallet นะที่ผมถอนไปเมื่อกี้ 150 ดอลนะ แต่ตอนนี้นะผมก็ได้ทำการถอนเข้าจัมนี่ก็ JUMP นะ แล้วผมก็เปิดในส่วนของ wallet กระเป๋า wallet ของ Jump Task ด้วยนะครับ ก็คือ Jump Task นี้คือมันก็จะขุดเองนี่ทุกคนนะมันก็จะขุดเองนี่คนตอนนี้ก็ได้มาอยู่ที่ 92.27 แล้วนะครับตรงนี้เนาะซึ่งนะครับผมนะคือเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูในส่วนของฝั่งของเว็บไซต์นะอันนี้คือในส่วนหลักฐานการถอนเงินนะครับ เราจะไปที่เว็บไซต์หน้าเว็บไซต์เลยแล้วกันเนาะซึ่งตอนนี้นะครับเราอยู่ที่หน้าเว็บไซต์นะครับสำหรับแอปพลิเคชันนี้สามารถที่จะเล่นได้ทั้งระบบปฏิบัติการของ Android และ iOS สำหรับมือถือเนาะแล้วก็ส่วนคอมพิวเตอร์ก็ PC นะครับแล้วก็ Mac OS Linux ก็ใช้งานได้เลยทุกคนนะทุกแพลตฟอร์มนะทุก OS ไม่ใช่ทุกแพลตฟอร์มเนาะและเขายังแจก 5 ดอลลาร์ ถ้าใครสมัครผ่านลิงก์ของผมนะ จะได้รับไป 5 ดอลลาร์ฟรีๆประมาณ 150 กว่าบาท 156 กว่าบาทตรงนี้เนาะคนก็ไปกดสมัครได้เลยตรงนี้นะครับ ก็อันนี้คือในส่วนของหน้าเว็บไซต์ของเขาเนาะคือเป็นเว็บไซต์หรือเป็นแอปพลิเคชันนะเกี่ยวกับการแชร์ การใช้งานอินเทอร์เน็ตของเรานะครับตรงนี้เนาะมีคนใช้งานเยอะมากทุกคนนะในส่วนของแอปพลิเคชันนี้นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปเปิดเลยดีกว่านะที่ go to dashboard นะครับเราจะไปที่หน้า dashboard กันนะครับตรงนี้เนาะตอนแรกนะครับตอนแรกนะผมจะเล่าให้ฟังนะตอนแรกคือผมไม่ได้เปิดอีกในส่วนของ Jump Task Wallet เนาะผมจะมีแค่ honeygain Wallet นะผมก็เลยจะถอนเงินแล้วก็ ไม่มีช่องทางการถอนเงินในส่วนของ Bitcoin แล้วไม่ก็ True Money Wallet นะมีแค่ในส่วนของ PayPal แล้วก็ Jump นี่ดูนะ JUMB นะ MP เนาะผมก็เลยนะต้องตัดสินใจเลือกแล้วทุกคนเนาะในส่วนของการถอนเงินในส่วนของการถอนเงินในส่วนนั้น นะครับ ก็ปรากฏว่างงๆนะ งงๆอยู่พักหนึ่งนะใช้เวลาประมาณเกือบชั่วโมงนะปรากฏว่าถอนได้ทุกคนนะแต่ว่า มันต้องมีเงินด้วยนะมันต้องมีเงินด้วยในการถอนเงินของแอปนี้เพราะว่าเราจะถอนผ่าน 3 แพลตฟอร์มด้วยกัน2แพลตฟอร์มด้วยกันนะ อันนี้คือผมมาอัปเดตเกี่ยวกับในส่วนของแอปด้วยว่าตอนนี้มีภารกิจใหม่ให้เราทำเนาะภารกิจเกี่ยวกับการรับ แบนเนอร์นะล็อกกี้ผมได้แล้วบัสซี่บีได้แล้วอันนี้ยังไม่ได้เนาะคือเกี่ยวกับการ honeygain Buddy เป็นการเชิญเนาะแล้วก็อันนี้คือ Bronze Pot นะอันนี้ก็ยากอยู่นะยากอยู่ทุกคนนะ ส่วนข้างล่างนี้ทุกคนนะอันนี้คือเป็นในส่วนของมือถือนะครับที่ผม ได้เปิดเอาไว้นะเดี๋ยวผมก็จะเลื่อนไปข้างล่างเนาะ โอเคอ่ะมาเจอกันตรงนี้ทุกคนนะใครที่เป็นสายเชิญอยู่แล้วนะให้ไปเปิดที่ View Detail ตรงนี้นะครับก็จะมีในส่วนของ คนที่ใช้งานคนที่เราแนะนำไปผมแนะนำไป 7,270 คนนะถ้าเขาเล่นใช้งานหรือไม่ก็แชร์อินเทอร์เน็ตนะจนครบ2คลิก เรารับไปเลยนะครับ500 honeygain ด้วยกันตรงนี้นะครับผมนะ อันนี้คือของคนที่เราเชิญเนาะ ในส่วนทางด้านของการถอนเงินนั้นผมจะเปิดที่เว็บไซต์ดีกว่าเนาะเพราะว่าผมทำผ่านเว็บไซต์เมื่อคืนนะครับไม่ได้ทำผ่านในส่วนของสมาร์ทโฟนนะครับซึ่งนะครับผมก็กดถอนเงินไปแล้วก็เลือกช่องทางของJUMB MP ด้วยกันเนาะคือเป็นเหรียญอีกเหรียญหนึ่งเนาะเป็นเหรียญคริปโตแหละเนาะของอีกเหรียญหนึ่งนะในส่วนนี้ก็ได้ทำการถอนไปเมื่อคืนนี้ทุกคนนะคุณจะเห็นว่า payout successful นะครับ 150,383 honeygain ด้วยกันนะที่ผมถอนไปเมื่อคืนเท่ากับอยู่ที่150 ดอลลาร์ด้วยการสถานะก็ complete นะครับตรงนี้เนาะ อันนี้นะครับเราต้องไปเปิดนะกระเป๋านะอันนี้ก่อนนะ เราต้องไปเปิดก็คือเป็นในส่วนของอันนี้คนนะ อันนี้คือในส่วนกระเป๋านะครับของผมก็สมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้วนะชื่อว่า Jump Task นั่นเองนะอันนี้คือเป็นมันขุดอยู่นะก็คือมันเชื่อมต่อกับ honeygain อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ข้อมูลของเราก็จะอยู่ที่ตรงนี้นะ wallet information นะครับ ซึ่งนะเมื่อเราถอนมามันก็จะอยู่ที่ตรงนี้นะเรากดเข้าไปมันก็จะเห็นอยู่แต่ว่ามันมีข้อมูลส่วนตัวของผมอยู่เลยไม่สามารถเปิดได้เนาะก็จะอยู่ตรงนี้ถ้าเราถอนไปแล้วเราหาไม่เจอทำไมตรงนี้มีอยู่ที่ 1.0 กว่าเนาะผมก็งงเมื่อคืนทำไมมันไม่เข้ามาสักทีในอีเมลมันแจ้งเข้ามาแล้ว ปรากฏว่ากดที่ wallet information นะก็คือกระเป๋า wallet ข้อมูลกระเป๋า wallet ของเรากดปั๊บอ้อมันอยู่ตรงนี้เองนะครับพออยู่ตรงนี้เองปั๊บนะเราจะถอนเงินยังไงต่อนะเราถอนจาก honeygain ไปที่ตรงนี้แล้วใช้เวลาไม่กี่นาทีเองนะประมาณไม่เกิน 5 นาทีทุกคนนะอันนี้คือในส่วนของงานที่เราสามารถที่จะหาเงินผ่านเว็บไซต์ Jump Task ได้นะมันจะมีงานอื่นๆอีกนะผมก็ไปเชื่อมต่อกับ honeygain นะครับตรงนี้เนาะในส่วนของเหรียญก็คือมีชื่อว่า jmpt นะครับตอนนี้นะครับราคาเนาะ1เหรียญเท่ากับอยู่ที่1.88 USDT นะครับซึ่งผมนะครับถ้าผมมาแปลงนะ jmpt 1 jmpt เท่ากับอยู่ที่605นะครับบาทไม่ใช่600เดี๋ยว65 บาททุกคนนะ65 บาทก็ถือว่าเยอะมากเนาะถ้าเรามีนะตรงนี้นะครับซึ่งต่อมาผมก็ไปเชื่อมกับกระเป๋า MetaMask นะก็คือตอนที่เราจะถอนนะตอนที่เราจะถอนนะครับเราต้องไปสมัครกระเป๋า MetaMask ด้วยนะอันนี้คือเป็นข้อมูลของผมนะแล้วก็เราก็คัดลอกตรงนี้นะครับคัดลอกตรงนี้ตอนที่จะถอนจาก honeygain นะเราก็เขาให้เรานั้นนำในส่วนของ address นะครับเราก็คัดลอกตรงนี้นะครับแล้วก็ไม่ใช่ตรงนี้ดิมันอยู่ตรงนี้ทุกคนนะมันอยู่ที่เมื่อกี้นะครับที่เมื่อกี้ที่ไหนอ่ะแป๊บหนึ่งนะครับทุกคนนะครับมันอันเดียวกันเลยทุกคนนะคือตรงนี้แหละเมื่อกี้จะมีรหัสอยู่นะเราก็ไปใส่นะครับในส่วนของที่เราจะถอนกันมันจะมีให้เราใส่อยู่นะมันจะให้เราเชื่อมต่อกับอันนี้ก่อนแล้วก็ให้เราถอนไปอีกครั้งหนึ่งนะเมื่อเราถอนไปแล้วมันก็จะมาอยู่ที่เมื่อกี้ที่ผมสอนเมื่อกี้เนาะที่ผมบอกเมื่อกี้จากนั้นก็ถ้าเราจะถอนอีกที่หนึ่งนะให้เราไปเชื่อมกับกระเป๋า MetaMask ทุกคนนะอันนี้คือกระเป๋า MetaMask ของผมนะก็กดเข้าไปเลยดีกว่านะอันนี้คือกระเป๋านะก็กระเป๋า MetaMask นะผมเราก็ไปเปิดกระเป๋า MetaMask ให้เรียบร้อยนะก็คือสามารถที่จะติดตั้งนะครับในส่วนของ Chrome นะแล้วก็ iOS Android ได้เลยนะครับตรงนี้อันนี้คือไม่ใช่ของผมนะอันนี้คือในส่วนของเว็บไซต์ของเขานะครับตรงนี้นะส่วนตรงนี้นะครับก็คือประวัติของผมนะนี่ทวนนะคือผมได้ JMP นะแล้วก็จากนั้นก็นะผมได้ทำการ swap นะ jmpt เป็น BNB นะเพราะว่าเราจะถ้าเราจะโอนเหรียญ jmpt เข้าไปนั่นเลยไม่มีนะเพราะว่ามันไม่รองรับฉะนั้นเราก็ต้องแปลงก่อนนะให้เป็นเหรียญ BNB ก่อนนะครับก่อนที่เราจะไปโอนเข้า Binance เนาะซึ่งมันมีค่าแก๊สของมันด้วยนะครับค่าแก๊สของมันด้วยฉะนั้นประมาณกี่บาทจะไม่ได้30กว่าบาท50กว่าบาทเนาะเราก็ต้องไป เข้าบัญชีของ Binance แล้วก็โอนเหรียญนะครับ BNB เข้ามายังกระเป๋า MetaMask ของเราด้วยนะผมก็เลยโอนมานะครับ ซึ่งนะครับใครที่ไม่ทราบนะครับวิธีการโอนนะก็ไปดูในส่วนช่อง YouTube อื่นๆเขาสอนอยู่นะวิธีการโอนนะในส่วนของเหรียญ MetaMask เข้าบัญชีของ Binance ในส่วนของเหรียญจาก Binance มาเข้า MetaMask เขาสอนอยู่ผมก็ดูตามเขาเหมือนกันเนาะ แล้วก็จากนั้นก็พอผมแปลงเรียบร้อยแล้ว ผมก็ไป send หรือส่ง นะคือตอนแปลงคือไปที่ swap นะ swap คือแปลง จากนั้นก็ไปที่ send send ก็คือการส่งนะส่งถอนจากเหรียญจากกระเป๋า MetaMask ไปยังBinance ของเรานั่นเองนะครับผม ซึ่งหลังจากที่ผมได้รับเหรียญมาแล้วนะเข้า Binance นะผมก็โอนเหรียญจาก Binance ไปยัง Bitkub ต่อนี่ทุกคนนะก็คือของวันที่ 5 นะเดือน สิงหาคม 2023 เวลาประมาณเที่ยงคืน 49 นาทีนี่ทุกคนนะก็จำนวนอยู่ที่ 0.67620125 บาทนะ125 BNB นะครับ จาก Network นะ BNB Smart Chain BEP 20 ด้วยกันเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันนะเท่ากับประมาณกี่บาทนะถ้าเป็นเงินไทยอ่ะเป็น B2 บาทนะครับ to BATH โอ้เยอะเกินนี่ทุกคนนะประมาณ 5,671 บาท อันนี้คือ 1 BNB เท่ากับอยู่ที่ 8,387 บาทเนาะ อันนี้ก็ผมก็ได้รับเมื่อแปลงเป็นเงินไทยเท่ากับประมาณ 5,671 บาท ทำไมถึงเป็น 5,600 ทั้งที่ตอนที่เรา ขายไปตอนแรกคือจะเป็น 5,200 เพราะว่าผมมีเงินในส่วนของ Binance ที่เป็นเหรียญBNB อยู่แล้ว ผมก็เลยโอนมาพร้อมกันเลยนะครับ มันก็เลยเป็นยอดเพิ่มมาอีก 400 บาทนั่นเองทุกคนนะ ก็เป็นการรับเหรียญฟรีนะ เป็นเหรียญหนึ่งที่ผมใช้เวลานานมากในการเก็บนะ ก็พลาดในส่วนการถอนเป็นในส่วนของ PayPal แต่ว่ายังดีที่สามารถที่จะถอนเป็นในส่วนของเหรียญคริปโต ซึ่งก็ต้องขอบคุณตัวเองที่เปิดโอกาสนะครับ เปิดโอกาสในการเปิดใจในการเรียนรู้วิธีการถอนแบบใหม่นั่นเองทุกคนนะก็ถือว่าง่ายสะดวกดีนะตรงนี้เนาะก็ผมคิดว่าโอกาสหน้านะครับในส่วนของเหรียญ จัมพวกนี้นะครับผมน่าจะไปหาวิธีการหาเหรียญเสริมเข้ากระเป๋าจัมต่อแล้วก็เข้ากระเป๋า MetaMask ต่อเนาะก็คิดว่าน่าจะมีช่องทางอีกมากมายให้เราไปค้นหาเหรียญในอากาศ หรือเงินในอากาศนั่นเองทุกคนนะสำหรับคนที่ต้องการที่จะหาเงินในอากาศก็สามารถที่จะติดตามผมได้เลยเนาะโอเคนะก็วิดีโอนี้นะผมนะก็มาเล่านะในส่วนของประสบการณ์การถอนเงินครั้งแรกในส่วนของเหรียญคริปโตเคอเรนซีผ่านเว็บไซต์ honeygain นะซึ่งปรากฏว่าตอนนี้ก็ยังสามารถถอนเงินได้อีกเหมือนเดิมนะครับ วิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ มีคำถามอะไรคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ